ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Honda City ปี 2002 นะครับผม รถสวยๆเลยนะครับ ขายในราคา 59,000 บาทนะครับ มาใหม่ครับ คันนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายๆ ใช้งานได้จริงนะครับ ราคานี้ไม่เป็นหนี้ครับผม ราคามอไซค์ เป็น City ท้าย Z นะครับผม ปี 2002 ตัวท็อปเลยนะครับ ภายในเบาะหนังครับผม เกียร์ออโต้ เกียร์เปลี่ยนครบนะครับ ใช้งานได้ปกติ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ผมหน้าต่างไฟฟ้านะครับผม เอกสารครบเลยนะครับ ภาษี 65 ครับผม ความร้อนปกตินะครับ มีตำหนิคือกระจกไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับผม รถใช้น้ำมันล้วนๆครับ ตอนนี้แอร์เย็น เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ ช่วงล่างดี ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ สีสวยเงาครับผม มีตำหนิบ้างเล็กน้อยตามจุดนะครับ จะเป็นตามกันชนหน้าเนี่ยนะครับผม เล่มเอกสารครบโอนเลยนะครับ คันนี้ นี่ครับ รถสวยๆ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมลงไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับผม รายละเอียดและเบอร์โทรจะเด้งขึ้นมานะครับ ในคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ